สวัสดีค่ะสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาทำลูกแก้วดอกไม้กันนะคะ สามารถใช้ดอกไม้ประเภทใดก็ได้นะคะ ขอให้เป็นดอกที่แห้ง ดอกไม้ที่เราจะใช้ในงานนี้ก็คือดอกแดนดีไลออนกันนะคะ แล้วก็ยึดให้แข็งแรง แล้วเราก็มีแม่พิมพ์ เที่ยวนี้เนี่ยเราจะใช้เรซิ่น glass 011 plus เป็น base อีพ็อกซี่เรซิ่นที่ใสมากๆ เริ่มเลยค่ะ เราต้องมีเครื่องชั่งนะคะ เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลเนี่ย อันนี้หน่วยเป็นกรัม เราเซตศูนย์นะคะ แล้วเราก็ปกติเนี่ยจะชอบใส่ B ก่อน เหตุผลเพราะว่า B มันเหลว ไม้คนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะเป็นแบนๆ เป็นลักษณะเหมือนไม้พาย หน้าสัมผัสมันจะกว้าง อันนี้ใช้อย่างละ130 กรัมโดยประมาณ แล้วเราก็เซตศูนย์ ใส่ part A ในอัตราส่วนเท่ากันค่ะ ก่อนจะปิดเราก็เช็ดให้เรียบร้อยค่ะ ที่ฝามันจะได้ไม่เลอะเทอะเวลาเราใช้งานครั้งหน้า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการคนนะคะ คนผสมกันให้ดี คนใหม่ๆมันก็จะขุ่น คนไปสักพักนะคะ เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาใสค่ะ วิธีการคนก็คือคนไปในทิศทางเดียวกัน โดยไม่ยกไม้คนขึ้นขึ้นลงลงนะคะ